คารวะจอมยุทธทุกท่าน ทุกท่านสามารถสนับสนุนค่าน้ำชาให้แก่ข้าน้อยได้แล้ว ผ่านทาง QR Code ธนาคารกสิกรหรือ True Wallet เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ไปรับฟังเรื่องราวของเฉินเซี่ยงกันต่อเลยครับ ท้าทายดินแดนพระเจ้าตอนที่ 32 ลูกศิษย์นิกาย หวาหยุนทิงสั่งให้ลูกน้องเข้าไปในร้านเพื่อประเมินความเสียหาย จากนั้นจึงกล่าว ถ้าท่านทั้งสองพอมีเวลาว่าง ท่านสามารถมายังคฤหาสน์สมุนไพรดันเซียง ในฐานะแขกของเราได้ตลอดเวลา พวกเราพร้อมต้อนรับท่านเสมอ หลังจากหวาหยุนทิงจากไป เฉินหลู่ซ่งเอามือเท้าสะเอวพลางกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจ้าคิดว่านางน่าสนใจใช่ไหมล่ะ เฉินเซี่ยงกระซิบขนาดมองตาไปยังรถม้าที่อยู่ห่างออกไป แผนการของนางช่างลึกลับ ข้าสัมผัสได้ว่านางต้องการเอาชนะเรา เจ้าคิดมากเกินไป แม้นางจะเป็นสตรี แต่นางยังคงเป็นผู้นำของกลุ่มอำนาจนักปรุงยาขนาดใหญ่ นางคุ้นเคยกับการแทะเล็มกระดูกจนไม่หลงเหลือมานานแล้ว เหตุใดนางต้องใช้เล่ห์กลในการเอาชนะพวกเราด้วยเล่า 5 วันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ร้านได้รับการซ่อมแซมใหม่เอี่ยม โดยไม่มีเศษเสี้ยวแห่งความเสียหาย และไม่ต้องใช้จ่ายใดๆ คฤหาสน์สมุนไพรดันเซียงได้ส่งคนมาซ่อมแซมร้านให้ ตราบใดที่ร้านมีเม็ดยาและนักปรุงยามากพอ พวกเขาก็สามารถเปิดร้านได้อีกครั้ง เฉินเซี่ยงมาที่เมืองหัวหวังด้วยจุดประสงค์2อย่าง 1 คือเพื่อเปิดร้านขายเม็ดยา 2 คือเข้าร่วมการประลองทักษะการต่อสู้ของเมืองหัวหวัง งานประลองของเมืองหัวหวังเริ่มเปิดการรับสมัครแล้ว แม้จะเหลือเวลาอีก2 เดือนก่อนการแข่งขันจะเริ่ม แต่เฉินเซี่ยงก็รีบไปสมัครอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้เฉินเซี่ยงยังได้รับข้อมูลบางอย่างมาพร้อมๆกันด้วย ลูกศิษย์ของนิกายจะปรากฏตัวในงานการแข่งอย่างแน่นอน แต่เขาจะไม่เข้าร่วมการแข่งขัน เนื่องจากเขามาเพียงเพื่อสังเกตการณ์เท่านั้น หลายวันผ่านไป เฉินเซี่ยงและเฉินลู่ซ่งต่างยุ่งวุ่นวายกับการสกัดกั้นเม็ดยา เพื่อให้กิจการของพวกเขาเดินหน้าอย่างราบรื่น พวกเขาต้องสกัดกั้นเม็ดยาเป็นจำนวนมาก ท่านปู่ ด้วยการสกัดกั้นเม็ดยาของพวกเราทั้งสองย่อมไม่มีทางเป็นไปได้ ข้าไม่คิดว่าพวกเราจะทำเช่นนี้ต่อไปได้ เฉินเซี่ยงเพิ่งสกัดกั้นเม็ดยาชำระไขกระดูกแล้วเสร็จ แต่สมุนไพรเขาต้องไปซื้อที่คฤหาสน์สมุนไพรดันเซียง ไอ้หนู เจ้าคิดว่าการเปิดร้านเป็นเรื่องง่ายเช่นนั้นหรือ ถ้าเรามีนักปรุงยาไม่ถึง5 คน ย่อมเป็นเรื่องที่ยากที่จะประคับประคองกิจการ นอกจากนี้หลังจากเปิดร้านแล้ว เรายังคงต้องรอคอยให้ลูกค้าเข้ามาหาซื้อ จากที่ข้าเห็นมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ2 ปี เพื่อที่จะให้กิจการของเราดำเนินการไปอย่างราบรื่น ด้วยคำกล่าวของเฉินหลู่ซ่งทำให้เฉินเซี่ยงกระทืบเท้าด้วยความร้อนรน เขาไม่สามารถรอคอยได้นานขนาดนั้น การที่จะดึงดูดใจนักปรุงยา พวกเขาทำได้เพียงใช้สมุนไพรที่ล้ำค่าเท่านั้น เฉินเซี่ยงวางแผนที่จะเร่งการเจริญเติบโตของสมุนไพรสักชุด ดังนั้นเขาจึงออกจากห้องสมุนไพรทันที แต่เมื่อเขามาถึงภายในร้าน เขากลับเห็นคนหลายคนยืนอยู่ คนเหล่านั้นประกอบไปด้วยชายชราและสี่ผู้เยาว์หน้าตาดี ปราณที่แผ่ออกมาจากร่างกายของพวกเขาเป็นปราณที่บริสุทธิ์อย่างมาก ส่งผลให้ทุกคนได้รับความรู้สึกที่แปลกประหลาด ปราณแท้จริงที่บริสุทธิ์เช่นนี้ไม่อาจบ่มเพาะได้ในโลกมนุษย์ ท่านคือ เจ้าคือเฉินเซี่ยง ชายชราผมยาวตะโกนขึ้น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยพลังอำนาจและความเกรี้ยวกราด นอกจากนี้ชายหนุ่มทั้งสี่ยังวางท่าสูงส่งขณะจ้องมองไปยังเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงขมวดคิ้ว เขากำหมัดแน่นพร้อมกล่าวอย่างเย็นชา ใช่ เจ้ามาที่นี่เพื่อก่อเรื่องเช่นนั้นหรือ ทันใดนั้นเฉินหลู่ซ่งก็เดินเข้ามา เมื่อเขาเห็นชายชราคนนั้น ร่างกายของเขาพลันสั่นสะท้าน เห็นได้ชัดว่าเขาหวาดกลัวชายชราคนนี้ เจ้าคือ เฉินหลู่ซ่งกล่าวไม่ออก แน่นอนเขารู้จักชายชราคนนี้ ชายชรากล่าว ถูกต้อง ข้าเฉินฟู่หลง 50 ปีที่แล้ว ข้าปลีกตัวออกจากตระกูลเฉินเพื่อเข้าร่วมนิกายแห่งหนึ่ง ตอนนี้ข้ากลับมาเพื่อคัดเลือกลูกศิษย์ของนิกาย แต่ข้ากลับได้ยินข่าวร้ายบางอย่าง เฉินเซี่ยงตกใจ คนผู้นี้รับผิดชอบการคัดเลือกศิษย์เข้านิกาย นอกจากนั้นเขายังเป็นผู้อาวุโสของตระกูลเฉิน แต่ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสคนนี้จะไม่พอใจอะไรเขาสักอย่าง เจ้ากล้าเป็นศัตรูกับตระกูลเหยา เจ้าสมควรรู้ว่าเมื่อข้าเข้านิกายผู้ฝึกตน สมาชิกตระกูลเหยาได้ช่วยเหลือข้าไว้มากมาย เฉินฟู่หลงจ้องเขม็งไปที่เฉินเซี่ยง พร้อมกับปลดปล่อยปราณแท้จริงเข้ากดดันเฉินเซี่ยง ทำให้เขารู้สึกว่าร่างกายโดนกดทับด้วยน้ำหนัก 5,000 กิโลกรัม ความประหลาดใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเฉินหรูซ่ง จากนั้นก็ถูกแทนที่ไปด้วยความเย็นชา เขาคือเมล็ดพันธุ์ชั้นดีที่เกิดขึ้นจากตระกูลเฉิน หนึ่งในพันปี แต่เจ้ากลับทำให้เขาลำบากใจด้วยเหตุผลส่วนตัวของเจ้า ด้วยเหตุผลนี้เพียงข้อเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้เจ้าไร้คุณสมบัติในการเป็นสมาชิกตระกูลเฉิน เมื่อเฉินฟู่หลงได้ยินคำกล่าวนั้น มันพลันยับยั้งปราณและหันไปมองที่เฉินหรูซ่ง เพื่อพิจารณาความแข็งแกร่งของเขา ขณะที่มันไม่เห็นระดับความแข็งแกร่งของเฉินหรูซ่ง มันกล่าวอย่างเย้ยหยัน เมล็ดพันธุ์ชั้นดีอะไร เจ้าบ้าหรือนี่ แค่คว้าจับใครสักคนในนิกายของข้า พวกเขาก็แข็งแกร่งกว่ามันแล้ว ศิษย์ที่อยู่เบื้องหลังข้าทั้งสี่ยังสามารถเอาชนะมันได้ง่ายๆเลย หลังจากเฉินฟู่หลงกล่าวจบ ร่างกายของเฉินเซี่ยงพลันเคลื่อนไหวราวกับสายฟ้า รัศมีสีครามทะลักออกมาจากหมัด พลันปรากฏรัศมีสายฟ้าประกายขึ้นพร้อมด้วยพลังสะกดข่มของสายฟ้าพุ่งตรงมายังชายคนหนึ่ง ด้วยการจู่โจมอย่างฉับพลัน ชายหนุ่มจึงไม่มีเวลาหลบหลีก หมัดของเฉินเซี่ยงกระแทกหน้าอกของมันอย่างโหดเหี้ยม ส่งโลหิตกระจายออกไปจากปาก พร้อมกับถอยหลังไปสองก้าวก่อนจะหยุดลง ก็งั้นงั้น เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างแผ่วเบา เขามองไปยังเฉินฟู่หลง ในตอนนี้เขาทราบว่าผู้อาวุโสตระกูลเฉินผู้นี้ไม่มีความภักดีต่อตระกูลเฉิน ด้วยความที่เขาสนิทสนมกับตระกูลเหยา มันกล้าแม้กระทั่งทำลายพวกพ้องของตัวเอง การกระทำอย่างฉับพลันของเฉินเซี่ยงทำให้เฉินฟู่หลงตกใจและโกรธเกรี้ยวอย่างมาก เขาได้ยินเรื่องราวความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงมาแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นกับตาตัวเองมาก่อน แม้จะสามารถทำให้ศิษย์ของนิกายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของเขาจะน่าอัศจรรย์อย่างแท้จริง นี่คือความแข็งแกร่งของศิษย์นิกายเช่นนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างดูถูกพลางจ้องไปยังศิษย์รุ่นเยาว์ทั้งสี่ ซึ่งทำให้พวกมันโกรธเป็นอย่างมาก ถ้าเจ้าไม่ลอบจู่โจมข้า เจ้าย่อมไม่สามารถแตะต้องตัวข้าได้ ชายหนุ่มเช็ดคราบเลือดที่มุมปาก พร้อมกล่าวตอบอย่างโกรธเกรี้ยว งั้น ถ้าเรามาประลองกันอีกสักเล็กน้อยจะดีหรือไม่ เฉินเซี่ยงนวดหมัด ขณะที่ใบหน้าของเขาปรากฏเจตนาต่อสู้ มาเริ่มกันเลย หัวใจของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความโกรธแค้น มีเพียงการต่อสู้เท่านั้นที่จะสามารถระบายความคับแค้นที่ฝังอยู่ในหัวใจของมันได้ เฉินฟู่หลงไม่ได้พยายามห้ามพวกเขา มันถอยไปอยู่ที่ว่างด้านข้าง และเหลือพื้นที่ไว้เล็กน้อยให้คนทั้งสองได้ต่อสู้ ทันใดนั้นชายหนุ่มและเฉินเซี่ยงก็พุ่งตรงเข้าหากัน ย่างก้าวของชายหนุ่มแผ่วเบาเป็นอย่างมาก ราวกับใช้ปลายเท้าแตะลงบนพื้นอย่างแผ่วเบา ไม่เพียงรวดเร็วเท่านั้น แต่มันยังดูมั่นคง ขอบเขตนักสู้ระดับ6 เฉินเซี่ยงระบุความแข็งแกร่งของมันได้ในทันที ชายหนุ่มเห็นเฉินเซี่ยงยืนนิ่งอยู่กับที่ พร้อมกับปรากฏช่องว่างเป็นจำนวนมาก ขณะที่เฉินเซี่ยงพยายามตั้งท่าป้องกัน มันแอบภาคภูมิใจในตนเอง มันกระโดดขึ้นไปบนฟ้า พร้อมใช้เท้าทั้งสองข้าง ส่งเพลงเตะออกมาอย่างต่อเนื่อง ปรากฏเป็นปลายเท้านับไม่ถ้วน พุ่งตรงมาใส่เฉินเซี่ยง พร้อมกับปราณแท้จริงแหวกผ่านอากาศลงมาด้วยเสียงดังสนั่น เห็นได้ชัดว่าวิธีเตะของมันน่าประทับใจ เฉินเซี่ยงไม่ได้จินตนาการถึงการโจมตีเช่นนี้ เขาไม่สามารถหลบหนีออกจากเงาเท้านับไม่ถ้วนนี้ได้ เขาไม่คิดว่าเด็กหนุ่มที่ดูอ่อนแอเช่นนี้จะรู้เพลงเตะที่ดุดัน ปังปังปัง เพียงพริบตาเดียว เฉินเซี่ยงถูกเตะนับสิบครั้ง โต๊ะไม้ที่เขายืนอยู่ก่อนหน้าพลันถูกทำลายลงทันที หืม เจ้าเองก็งั้นงั้น ชายหนุ่มกล่าวอย่างเหยียดหยาม ทันใดนั้นเฉินเซี่ยงกระโดดขึ้นมา พลันปัดฝุ่นออกจากเสื้อผ้าราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งผู้เยาว์และเฉินฟู่หลงต่างรู้สึกประหลาดใจ เจ้า เมื่อกี้ข้าเตะเจ้าไปตั้งหลายครั้ง เจ้าทนปราณแท้จริงอันทรงพลังของข้าได้อย่างไร อย่างน้อยๆข้าก็เตะเจ้าไปกว่า10 ครั้ง หรืออาจจะมากกว่า อีกอย่างลูกเตะแต่ละลูกของข้า ข้าได้ถ่ายปราณแท้จริงอันทรงพลังของข้าเข้าไปด้วย ชายหนุ่มกล่าวด้วยท่าทางจริงจัง มีเพียงไม่กี่คนที่อยู่ในระดับความแข็งแกร่งเท่าเทียบกับมันที่จะสามารถรอดจากลูกเตะของมันได้ เฉินเซี่ยงยิ้มเล็กน้อยพลางกล่าว การเคลื่อนไหวของเจ้าก็ใช้ได้ แต่มันก็งันๆ ขณะที่กำลังกล่าว เฉินเซี่ยงได้พุ่งเข้าหาชายหนุ่มพร้อมด้วยหมัดของเขา การจู่โจมนั้นราวกับขวานยักษ์สะบั้นขุนเขา มันพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวของหมัดแต่ละหมัดดูราวกับคลื่นยักษ์ ก่อให้เกิดการระเบิดอันรุนแรง หมัดแต่ละหมัดเปลี่ยนเป็นศีรษะของพยัคฆ์ร้ายที่กำลังคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว หมัดของเฉินเซี่ยงทำให้เกิดภาพติดตานับไม่ถ้วน ดูคล้ายกับพายุที่รุนแรงจู่โจมไปยังชายหนุ่ม การตอบสนองของมันก็รวดเร็วเช่นกัน ลมหมุนโคจรรอบๆตัวของมันก่อให้เกิดชั้นปราณสีทองอร่าม สิ่งนี้คือคุณลักษณะโลหะแห่งปราณแท้จริง ที่มันปลดปล่อยออกมาเพื่อคุมกาย แล้วนี่ก็จบไปอีกตอนแล้วนะครับ กับท้าทายดินแดนพระเจ้าลิขสิทธิ์แท้ของ novelrealm สำหรับครั้งนี้ข้าน้อยคงต้องขอตัวก่อน แล้วเจอกันในตอนหน้าครับ